Fiesta แดงนะฮะปัญหาความร้อนนะครับ ตอนนี้เช็คความร้อนอยู่นะฮะ ผ่านไหมถ้าไม่ผ่าน คันนี้ไม่ทำเครื่องยนต์นะครับ ดู ร้อนไม่ร้อนนะฮะ ตอนนี้เร่งเครื่องอยู่นะครับ ไปดูอุณหภูมิความร้อนกัน อุณหภูมิความร้อนขึ้น100 กว่าแล้วนะครับเขาจะเปิดที่105ไปดูพัดลมด้านหน้าทำงานไหม พัดลมด้านหน้าทำงานแล้วนะครับ พัดลมความร้อนทำงานปกตินะครับ หยุดแล้ว หยุดแล้ว อุณหภูมิลดลงนะเหลือ90กว่านะครับ คันนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่อุณหภูมิความร้อนนั้นค่อนข้างจะสูงไป เดี๋ยวเช็คอีกหนึ่งรอบนะฮะก่อนส่งรถนะครับ คันนี้ถ้าจะจบ 100% ก็คือต้อง ทำการ เปิดฝาสูบใหม่ เดี๋ยวดูนะ105อุณหภูมิ เปิดที่105นะดูนะ104แล้ว105ไปดูพัดลมด้านนอก พัดลมด้านนอกทำงานปกตินะฮะ อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะแต่จะให้ดีกว่านี้ต้องจัดระบบน้ำใหม่นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ถ้าขึ้น110 120นะฮะใช้ไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะคันนี้ Ford Fiesta นะครับ อาการคือความร้อนขึ้นสูงนะฮะ คันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะฮะก็จะมี หนึ่งเลยนะเราเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับแล้วก็วาล์วน้ำนะแล้วออกไปวิ่งนะครับ ไปเจอท่อฮีเตอร์ด้านหลังรั่วนะฮะอันนั้นเราใช้ ทองเหลืองนะฮะวนเข้าหากันนะครับไม่ได้ใช้ฮีเตอร์เลยนะเพราะว่าน้ำเต็ม ด้านในรถเลยขณะที่เราออกไปวิ่งทดสอบความร้อนขึ้นไปเจอ ฮีเตอร์รั่วนะจัดการตัดฮีเตอร์วนท่อน้ำกลับเข้าเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ คันนี้นะท่อน้ำตรงนี้นะฮะ ขณะทำอยู่กรอบแตกหักนะเป็นบ่อยในรุ่นนี้นะก็หาของแท้เปลี่ยนให้ กับ FC ของเรานะครับนี่ฮะ นี่นะ ท่อน้ำ2เส้นนะฮะแล้วก็ไปดูนะเขาใส่หม้อน้ำมาผิดรุ่นด้วยนะครับ Fiesta คันนี้ใส่หม้อน้ำ1,400มานะครับ เนี่ยให้ดูภาพมุมกว้างนะหม้อน้ำ1,400กับ1,500แล้วก็ดัดแปลงท่อมานะฮะ อย่างน่าเกลียดเลยนะฮะสำหรับคันนี้ เปลี่ยนหม้อน้ำให้เป็นตรงรุ่นนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำนะใช้เป็นของ โตโยต้านะครับ วาล์วน้ำของเจตต้าเดิมเนี่ยเขาจะเปิดที่88นะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ เห็นไหมฮะเห็นตัวเลขไหมครับ88นะถึง102ถึง102นะ ทีนี้ถ้าเป็นโตโยต้ามันจะเปิดที่ประมาณ80ต้นๆก็จะไวกว่านะครับ ไวกว่า80 82ถึง85 86 87 88ประมาณนี้มันตัวเลขมันจะอยู่ประมาณนี้ในเลนจ์นี้เลยนะ ถ้าเราร้อนจัดๆหน่อยอาจจะประมาณ90กว่านะ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเจต้าคันนี้เดี๋ยว เราจะออกไปวิ่งทดสอบทดลองด้วยกันหลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับเปลี่ยน หม้อน้ำวาล์วน้ำแล้วก็ท่อน้ำบางส่วนนะฮะแล้วก็ตัดฮีเตอร์ไปเลยนะครับเพราะรถมัน อายุงานหลายปีแล้วนะครับ เราจะออกไปวิ่งทดสอบนะครับ ออกไปวิ่งทดสอบดูว่าอุณหภูมินะครับ ความร้อนนะ มันจะ ขึ้นสูงหรือไม่นะครับ ถ้าขึ้นสูงนะต้องทำการแก้ไขนะครับ แต่ถ้า อุณหภูมิความร้อนได้นะก็ ส่งงาน FC ของเราเลยนะครับ มาดูความร้อนนะครับ ดูว่าลงต่ำสุดเท่าไหร่ แวบ อยู่ประมาณ85นะฮะแล้วก็จะดูว่า สูงสุดนะฮะ อยู่ประมาณเท่าไหร่ขณะที่รถวิ่งนะครับ วิ่งไป87 87ลงมา86แล้วนะครับ คันนี้ความร้อนระบายดีมากนะครับ แก้ไขความร้อนนะฮะของคันนี้ก็มี1เปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับ ท่อน้ำบางส่วนนะครับที่เป็นปัญหาแล้วก็ หม้อน้ำนะครับ นะเฟสต้านะฮะส่งรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตอนเที่ยง FC เดินทางมารับรถไปเรียบร้อยนะคันนี้ กล่าวคือ FC เราไปซื้อรถมือสองมานะครับ ก็ทำการแก้ไขเรื่องความร้อนก่อนนะครับ แต่คันนี้น่าจะมีอาการ ปั๊มติ๊ก ต่อเนื่องอีกหนึ่งอย่างนะครับคือรถมีอาการสตาร์ทลากยาวนะครับ เครื่องร้อนก็สตาร์ทติดยาก <laughs> เกี่ยวกับปั๊มติ๊กอีกหนึ่งอย่างนะต้องแก้ไขก่อนนะครับ ปัญหาของเรื่องความร้อนนะครับใน Ford Fiesta ที่เจอกัน คือเรื่อง ท่อน้ำนะ มันมีหลายจุดนะ ที่ต้องแก้ไขอย่างคันนี้ หม้อน้ำนั้นเปลี่ยนเป็น 1.4 มานะ แล้วก็ท่อน้ำด้านล่างนะครับท่อน้ำด้านล่างนี่เขา แปลงมาใส่ท่อเหล็กนะ <laughs> แล้วก็จัดการนะเปลี่ยนท่อน้ำด้านล่างให้1อันนะครับ เสร็จนะฮะเปลี่ยนหม้อน้ำนะ วาล์วน้ำแจ้ง FC ไปแล้วนะก็คือเบื้องต้นขอแก้ไขภายนอกก่อนนะถ้าผ่านก็คือจบไม่ต้องเปิดฝาสูบนะ ก็ ทำ 2-3 อย่างนี้ก่อนเสร็จเอาไปวิ่งทดสอบนะครับ สรุป ขณะวิ่งไปอุ้ยทำไมความร้อนมันขึ้นสูง ทีมงานเรา ก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่ง สรุปไอ้น้ำหายนะ พอน้ำหายก็หาจุดรั่วใหม่ นะจุดรั่วไปเจอฮีเตอร์รั่วนะครับ ก็ง่ายฮีเตอร์รั่วเราก็ไม่ต้องใช้นะบ้านเราเมืองร้อน <laughs> ตัดบนเลยนะครับตัดบนน้ำ ให้ไม่ต้องเข้าไปในรถนะครับ เสร็จนะคราวนี้ก็ ทีนี้ก็พวกท่อที่เราไปยุ่งนะมันกรอบๆไอ้พวกท่อจากถังพักน้ำไปหา เสื้อใบพัดน้ำด้านหลังก็แตกอีกนะฮะ เลยจัดการเปลี่ยนเพิ่มอีก2เส้นตรงถังพักน้ำนะครับ ถังพักน้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะ FC ก็ งบน่าจะมีจำกัดนะถ้าจะทำดีๆเลยก็คง มีหลักหมื่นนะ อันนี้จัดการ หม้อน้ำวาล์วน้ำนะท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำบางตัวก็แถมไปนะฮะไม่ได้ คิดตังค์เพิ่มนะครับ ก็สำหรับเบต้าคันนี้ แก้ไขก็ อาจจะใช้งานได้อีก สักระยะหนึ่งนะครับ แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะอย่างพวกแผง คอยร้อนนะครับด้านหน้าเราก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ น้ำยาหม้อน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ โอเคนะฮะกับเบื้องต้นนะกับการ วิเคราะห์งานนะตอนแรกคิดว่าจะเปิดฝาสูบนะ ก็ยังนะขอแก้ไขด้านนอกก่อน เพราะน้ำมันยังไม่ได้ดันนะครับ ก็จบนะคันนี้จบ ใช้ได้นะครับ ส่งงานแล้วเรียบร้อย FC นำกลับบ้านแล้วนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะกดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะฮะแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมนะติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็กระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อ มีวิดีโอดีๆความรู้ดีๆมาฝากกันนะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ